สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้ายานบานตะไทย ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน V2 โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า แค่ไม่สามารถ หลอกเอาแม่ดอง บ้านมะนาวมารำได้อีกแล้ว สมพรถึงกับออกมาเล่า นิทานเชียวหรือ นิทานที่หวังจะให้ฝ่ายโจทก์โกรธ แล้วออกมาอาละวาด ตนจะได้ดูน่าสงสารว่าถูกรังแก แต่ระวังนะ เดี๋ยวจะมีคนเล่านิทานสาวน้อยโหนกใหญ่ ไปอยู่กับญาติรวยที่ขอนแก่น เขาให้ไปช่วยทำงาน ขายอย่างอื่น แต่สาวน้อยกลับขายหอย ให้ญาติหนุ่มลูกคนรวย ขายไปขายมา ไม่คิดเงินซะงั้น แบบฟรีๆกะจับเต็มที่ แต่โดนผู้ใหญ่จับได้ ถูกไล่ออกจากบ้าน พร้อมทั้งน้องคนที่สามที่ตามไปอาศัยด้วย น้องคนที่สองเช่ารถไปรับพี่น้อง ขนของกลับบ้านตีนภู พอรู้ว่าจะต้องกลับบ้านนอก สาวน้อยแบหอยฟรี ก็เตลิดเข้ากรุงมาเป็นสาวโรงงาน จนได้ไปตบกัน สาวเซเว่นอีเลฟเว่นแย่งผู้ชาย แล้วในที่สุดก็แย่งผัวเขามาได้ แต่ต้องให้พ่อแม่กู้เงิน ให้ไปจ่าย ค่าทำขวัญให้คู่หมั้นของผัว ที่เอาเงินตัวเองแต่งมา ส่วนผัวไม่รักดี เมียไปทำโอทีก็แอบเอากางเกงในของสาวอื่นมานั่งดมในห้องพัก พอเมียจับได้ก็บังคับให้น้องเมียรับว่าไม่ใช่กางเกงในของชู้ แต่เป็นของหนูเอง นิทานเรื่องนี้สนุกนะ สมพร หรือจะเอาตอนที่ สาวแย่งผัวคนอื่น เอาใจแม่ผัว ด้วยการสมานสามัคคี จั่วไพ่แทงไฮโลกันนี่ ก็มันไม่น้อย หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า อุ๊ย บัตรสีบัตรเถลิง อกอีแป้นจะแตกเอา เถิกสีโรงไก่ เจองานฉันไม่สู้ เจอผู้ฉันวิ่งชนค่ะ จำเพื่อนมาพูดนะคะ นิทานของป้า บอกให้รู้ ถึงความคัน ของเจ๊แป๋น ละครเรื่องนี้น่าสนุก ยังมีอีกหลายคน ที่ยังไม่รู้ ถ้าป้าไม่เอามาเล่า ฮ่าฮ่าฮ่า เล่านิทานคนอื่นเก่งแต่เรื่องของตัวเองเน่าเฟอะยิ่งกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า เขียว มาตั้งแต่สาวๆแล้ว เอาละสิ สี่มาหรือ คารามาย ก็เอาไม่อยู่แล้วนะป้า ฮ่าฮ่าฮ่า เขาจะฮอตจะฮิตเนาะ สาวแตรนกกอก ดังไปทั้งอำเภอ กว่าไปถึงมือพวย นับไม่ถ้วน อุ๊ยอุ๊ย พูดอะไรกันคะ ไม่รู้เรื่อง ป้ายานหานิทานเล่าให้ฟังอีกนะคะ ชอบฟังมากค่ะ นรกอยู่ในใจมัน มันร้อนรุ่มขึ้นทุกวัน อยู่ไม่เป็นสุข กรรมกำลังตามพวกมันค่ะ แม่เขาช่วยเหลือลูก ให้ทำมาหากินไม่แปลก และเขาก็ทำได้อย่างที่พวกมึงกับผัวเครียดแค้น ชิงชังเพราะทำไม่ได้อย่างเขา ใช่ไหม อิจฉาเขาชัดๆเมื่อไหร่จะสำนึกสักทีผู้หญิงคนนี้จะคิดได้นอ ผู้สูญเสียไม่เคยเอาเรื่อง ของพี่มาเปิดเลยสักเรื่อง ตอนนี้ ยิ่งเห็นใจผู้สูญเสียมากค่ะ ฟังนิทานแล้วรู้สึกสมเพชลูกสะใภ้มากๆถ้าเป็นเรื่องจริง เป็นหนี้ก็ต้องจ่ายนะคะ ให้ยาขายที่ใช้หนี้แทน นี่โคตรเอียนเลยค่ะ ถ้าไม่ใช่ ก็ชี้แจง ไปค่ะสงสารยา สะใจจริงๆนิทานเรื่องนี้สนุกมากค่ะ อย่าลืมเล่านิทานคนเพชรด้วยนะเธอกี้ คนพันนี้ไม่เคยสำนึกเลยเนาะ อยากฟังนิทานเรื่องนางปากเบี้ยว หลังคอมหัวเถิกจังครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ป้าหยาดเล่านิทานสนุกสุดๆเลยครับ ว่าเขาอีเหนาเป็นเอง นางแป๋น ขายหอย นิทานเรื่องนี้สนุกจัง จริงหรือไม่จริง ในใจก็รู้ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว คอยดูกันไปนะครับ เห็นน้องสาวประจานไป ทีละเรื่อง นี้ กรรม ที่ทำกับแม่ ขอให้กรรมนั้น ทันตาเห็นโดยเร็ววันนะครับ โอ้ย รักป้าบุหลันจัง รักป้ายานจังค่ะ อยากฟังนิยายเรื่องขายหอย น่าจะสนุกมาก เพราะเป็นเรื่อง ข่าวๆชอบค่ะ นิทานป้ายานน่าฟังมากครับ สองจำเลยนี่นรกส่งมาเกิดจริงๆมีความสุขกันดีเนาะ เอาเรื่องภายในครอบครัว ออกมาประจานให้ชาวบ้าน เขารู้ วันๆไม่หาแดกอะไรเลยเนาะ นางเธอ ป้าหยานเล่านิทานสนุกมากเลยครับ รอฟังรอชม ตอนต่อไปนะครับ นี่แหละ พี่อิจฉาน้อง เรามาต่อกันที่ คุณสันตติกุลกันนะคะ คุณสันก็ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่มพลังบวก V2 โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า หุย มีคนเล่านิทาน สาวน้อยโหนกใหญ่ ชนิดที่รู้ลึกรู้จริง ช่างสอดคล้องกับคำพูดของน้องชาย ผู้หญิงคนนี้ ที่คืนก่อนออกมาแฉว่า กว่านางเอกจะเจอพระเอก จนอยู่กินกันแบบนี้ผ่านอะไรมาบ้าง นี่แหละนะ ให้ทุกแก่ท่าน ทุกนั้นถึงตัว ดันเอาเงินฟาดคนแก่ แลกกับข้อมูลลูกชายเขา แล้วก็เอาข้อมูลนั้นมานั่งเล่านิทาน สุดท้ายเจอสวนหมัดอย่างเร็ว นิทานสาวน้อยโหนกใหญ่ ยังมีอีกเยอะ ถ้านางเอกอยากแลกหมัด ก็เล่านิทานอีกฝ่ายต่อไปนะ ทีนี้ทั้งพระเอก ทั้งลูกชาย จะได้อาย อายกันทั้งดงจำปา ฮิวฮิว หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า อย่างนี้ก็ได้เหรอ นางเมง นิทานเรื่องนี้อย่างฮาแต่ถามจริง นี่ ไม่ใช่นิทานชิมิ ฮ่าฮ่าฮ่าดมกางเกงใน ฮ่าฮ่าฮ่า ไอโรคจิต ให้ทุกแก่ท่าน ทุกนั้นถึงตัว สมน้ำหน้า ให้แม่ยืมเงิน ซื้อผัว หรือนางเกิดจากกระบอกไม้ไผ่ ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ก็คือความคิดเห็น จากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ